ค่ะห่างหายไม่ได้พบกันหลายหลาย ไม่ได้ทำทุกวันเหมือนกับคนไม่ค่อยได้เจอกันนะพอได้เจอก็โอเคมีอะไรใหม่ๆ โยคะก็คือเป็นอะไรที่ ยืดเหยียด และแข็งแรงเหมือนเบาแต่หนัก เหมือนหนักแต่ไหว ไม่ใช่เกมกีฬาที่จะต้องเอาชนะและจะต้องรู้สึกสนุกแต่จะเห็นอยู่ที่เราโฟกัสว่าเราจะโฟกัสเอาความสบายความรู้สึกดีจากการฝึกโยคะหรือจะโฟกัสความทุกข์ทรมานฉลาด หากว่าเราฉลาดในเรื่องของความรู้คิดหรือความรู้สึกเราก็ควรที่จะกลับมาโฟกัส ถึงความสบายตอนคลายท่ารู้สึกดีๆประโยชน์ที่เราได้จากฝึกโยคะหลายๆคนพออายุถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณปล่อยไหลอันนี้คือเป็นประสบการณ์จากที่ครูเห็นจากนักเรียนปล่อยไหลตามธรรมชาติเลยเราจะขี้เกียจเราจะไม่อยากทำเราจะรู้สึกว่าหมดแรงแล้วอยากอยู่เฉยๆถ้าคุณปล่อยอย่างนั้นก็เหมือนคุณไหลตามน้ำมันก็ร่างกายก็ผุพังสึกกร่อนไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคนที่หลังจากวัยทองหรือเริ่มวัยทองหลังจากวัยทองถ้าคุณปล่อยตัวเองโดยที่คุณไม่ได้มาออกกำลังกายไม่ได้มาอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้สุขภาพดีไม่ต้องพูดถึงอาหารเสริมบางครั้งบางคนอาจจะกินบ้าง แต่ต้องไม่มากไปของเป็นธรรมชาติแต่คุณออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของคุณยังทำงานได้ดีทั้งข้างในและข้างนอก พอร่างกายของคุณทำงานได้ดีทั้งภายในและภายนอก ข้างในก็จะปรับสมดุลจะยื้อชะลอวัยเองโดยธรรมชาติให้เรา แก่มีวัยมีอายุอย่างสมดุลและแข็งแรงและสดชื่นแต่ถ้าคุณปล่อยไหลก็เหมือนไม้ผุๆที่คุณก็ปล่อยให้มัน โดนแดดโดนฝน แล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลาอย่างรวดเร็วมันเป็นกฎธรรมชาติเลยนะว่าพอคุณวัยทองรอบเดือนคุณไม่มีหรืออายุคุณมากขึ้นถ้าคุณไม่กลับมาออกกำลังกายร่างกายจะเสื่อมถอยเหมือนใบไม้ร่วง รวดเร็ว และชัดแล้วยิ่งขี้เกียจแล้วยิ่งไม่ทำยิ่งทรุดหนักยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆอยู่ที่เราเนาะเราจะรักตัวเองกลับมาทำให้ตัวเองแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดี จากมุมมองความคิด จากการออกกำลังกายแล้วก็กินของที่มีประโยชน์ ในแบบสไตล์ของเรา โยคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ไม่ใช่ว่าดีสำหรับทุกคนในโลก 100% คุณต้องหามุมของตัวคุณเองว่าอะไรมันดีและเหมาะ แล้วคุณทำสิ่งนั้นบางคนอาจจะเหมาะชอบมากเลยกับการวิ่ง บางคนฉันไม่ชอบวิ่งขาเข่าฉันไม่ไหวแล้วหลังฉันไม่ไหวแล้ว ก็ต้อง เท่าที่ครูดูคือมาฝึกโยคะ เข่าคุณเป็นยังไม่เยอะมากนัก แล้วคุณมาฝึกอาการเข่าของคุณจะค่อยๆหายไปเลยนะ คุณฝึกอย่างถูกวิธีนะคะแต่ถ้าคุณฝึกแบบไม่ถูกวิธีโดยไม่เข้าใจร่างกายและไม่เข้าใจไม่มีครูที่เข้าใจในเรื่องพวกนี้ไกด์คุณสิ่งที่เกิดขึ้นคือเข่าคุณก็แย่เจ็บบวมระบมแต่ถ้าคุณฝึกอย่างถูกต้องและเหมาะสมและปรับมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเท่าที่ครูเห็นจากประสบการณ์ตัวเอง หลายคนเจ็บหลังเจ็บขาเจ็บเข่าทำแล้วอาการดีขึ้น แต่บางครั้งก็อย่าเพิ่งรอให้มันเจ็บแล้วถึงมาเลย ใช่ไหมมันเหมือนคุณรอให้ มันเสื่อมสึกรอแล้วคุณถึงจะมาทำถ้าคุณทำได้สม่ำเสมอโอเคมันก็ชะลอและยื้อได้ แต่ถ้าคุณเล่นตั้งแต่เข่าของคุณยังโอเคแล้วคุณใช้อย่างถูกต้องสู้ให้เข่าของคุณแข็งแรงไปเรื่อยๆ ดีไหม เราขยับเรามาทุกครั้งเลยเราขยับแบบนี้ทุกครั้งที่มาเรียนกับครูจะเจอที่ขยับช่วยปอดช่วย การหายใจช่วยให้เลือดลมในร่างกายหมุนเวียน โอเค วันนี้เรามาคลายง่ายๆ คุยกันมาอย่างยืดยาว นั่งเฉียงๆเลยให้เห็นนั่งทับส้นเท้าเป็นการยืดหน้าขายืดคลายเข่าไปถึงหน้าแข้งจุดสะท้อนของม้ามนะคะ หายใจเข้านะคะหายใจออกแล้วเอามือขวาวางพื้นหรือถ้าไม่ได้คุณใช้บล็อกมีอุปกรณ์ แล้วยกดึงขึ้น ครูขอหยิบอุปกรณ์เลยแป๊บหนึ่ง อย่าลืมลมหายใจและรู้ตัว ชีวิตคนเรามันมีความหวังมันมีทางไปมันมีหนทางเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันมีหนทางมันมีทางไป ท้ออย่าท้อ เอาบล็อกอันหนึ่งเพื่อช่วยแล้วมือข้างหนึ่งนั่งทับส้นเท้าอยู่ครูจะยืดคลายเพื่อให้ได้จุดสะท้อนที่หน้าแข้ง นะคะเอามือวางบนบล็อกแล้วก็ยกขึ้นมาเล็กน้อยนิดหน่อย3 2 1 เวลายกเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้แรงมือคุณต้องเขม่าท้อนแล้วคุณก็ต้องยกด้วยตัวคุณเองบางครั้งคุณยกไม่ขึ้นเพราะ มันตึง คุณเอามือช่วยแค่ดึงนิดๆตึงในระดับที่คุณรับได้ ฝึกโยคะอยู่ในระดับที่เรารับได้ ของครูยังได้เท่านี้เลยเพราะคุณนั่งสอง คลาย แล้วเราก็ยกมือสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ มองขึ้นนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกแล้วผ่อนลดมือลงเอามือขวาข้างล่างมือซ้ายข้างบนแล้วไขว้ นะคะ แล้วเราหายใจเข้าค่ะเราหนีบขาเข่าเฟิร์มกระชับแล้วเราดึงศอกยืดตัวเชิดดึงศอกยืดขึ้นค่ะ3ให้เห็นข้างๆหายใจ รู้ตัวดึงไหล่กว้างด้วย2 1ค่ะแล้วคุณทิ้งสะโพกของคุณไปด้านซ้ายแล้วคุณ พับกดศอกกดมือลงไปด้านขวา ดึงไหล่ให้กว้างและรู้ลมหายใจ3ฝึกโยคะ ยืดเหยียดทั้งเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเส้นประสาทและเส้นเลือด ให้เหนียวให้ยืดหยุ่นให้แข็งแรง อ่ะขึ้นมา ขึ้นมาเข้าลึกๆคลาย คุณลดลงไปก่อน แล้วยกมือขึ้นหายใจเข้าสลับมือนะคะ มือซ้ายข้างล่างมือขวาข้างบนศอกไขว้พันเหยียดนิ้วมือตึง หายใจเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งดันสะโพกหนีบขายืดตัวเชิด ค้างไว้ค่ะรู้สึกตัวนะคะรู้เข้ามาที่ร่างกายของตัวเองหายใจสบาย และหนึ่งค่ะแล้วค่อยๆทิ้งสะโพกไปด้านขวา หย่อนสะโพกทิ้งไปด้านขวา แล้วคุณค่อยๆหายใจออกบิดตัวไปด้านซ้ายกดศอกถ้าคุณไม่ได้จริงๆคุณอาจจะต้องดึงศอกแล้วลงแบบนี้แต่ถ้าคุณได้คุณพับมาข้างหน้านิดนึง แล้ว หันหน้าไปซ้าย3ปรับการยกตัวของสะโพก2 1ค่ะเราขึ้นมาหายใจเข้าค่ะอัพยืดขึ้น และ คลาย มือสองข้างวางไปที่พื้นข้างหลัง เราม้วนหัวไหล่ เฟิร์มกระชับหน้าขาแล้วคุณยกสะโพกขึ้นเงยหน้า หายใจสบาย3 2 1ค่ะและลดสะโพกลง คลาย ลองทำตามดูนะคะเป็นอะไรที่ง่ายๆเป็นท่าชุดสั้นๆที่จะคลายคอบ่าไหล่คลายแขนให้เลือดลมหมุนเวียน แล้วก็ช่วยในอีกมุมหนึ่งของร่างกาย นะคะทำตามความสามารถของร่างกายเรา โอเค พบกันใหม่ กับครูหน่อยที่โยคะมนัสนันท์นะคะสีลมสเตททาวเวอร์ ติดต่อสอบถามได้มีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป หรือสนใจมาเรียนโยคะโยคะในคลาสยังไงก็ดีกว่าดูในคลิป ถ้าคุณไม่ได้มาจริงๆคุณทำตามคลิปก็ดีกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย หาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราฝึกโยคะในคลาสฝึกตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าคุณทำผิดคุณทำไม่ถูกมีครูคอยบอก มีผู้ที่คือมีประสบการณ์เห็นอะไรมาเยอะหรือเป็นมีประสบการณ์เห็นและเข้าใจและจะแนะนำคุณได้ว่าคุณควรที่จะต้องปรับตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะเพื่อให้ร่างกายของคุณดีขึ้น อย่างสมดุลมากขึ้นกว่าเดิมโดยที่ไม่มีโทษและเอฟเฟกต์ตามมา คุณฝึกอยู่ที่บ้านถ้าคุณไม่มีจริงๆเขาแก้ขาดแต่ถ้าคุณทำไม่ถูกทำได้ไม่ครบสมดุลหรือคุณคิดว่าถูกแต่จริงๆมันยังไม่ถูกอ่ะ มันก็ต้อง แต่ถ้ามันไม่ได้ก็โอเคระดับนั้นก็ยังพอใช้ได้แต่ถ้าคุณเลือกได้ ฝึกแบบมีครูดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่กับครูหน่อยนะคะที่โยคะมนัสนันท์ at สีลม ฟ้าคลึ้มช่วงเชงเม้งนะคะมีฝนสุดท้ายชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนี้แหละมันเป็นเอฟเฟกต์ตามธรรมชาติของโลกนี้ นะคะ มีบางวันก็ท้องฟ้าใส บางวันก็ท้องฟ้าขุ่นบางวันก็ลมแรงแรง บางวันก็ลมนิ่งร้อนละอุบางวันก็ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตอะไรก็คือร่างกายเราก็ปรับได้ก็ยังเห็นหายใจกันได้อยู่ดีที่สุดสำหรับเราโอเคค่ะสวัสดีนะคะ